หมายความว่า พ่อใส่ร้ายพ่อของหมวดไอเหรอครับ
ฉันทำทุกอย่าง เพื่อจะปกป้องชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของตำรวจ
เพราะชื่อเสียงของตำรวจ ถึงกับต้องโยนความผิดให้ผู้บริสุทธิ์เป็นแพะ เนี่ยเหรอครับ ที่บอกว่าตำรวจมีศักดิ์ศรีอะ พ่อครับ พ่อไม่เคยรู้สึกผิดบ้างเลยเหรอ
แต่เรื่องมันผ่านไปแล้ว คดีความมันก็จบไปแล้ว ก็จะพูดถึงมันอีกทำไมกัน ปล่อยให้มันผ่านไป ลืมมันไปซะ ทำเหมือนแกไม่เคยรู้มาเลยก็ได้ จบนะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมมีพ่อเป็นฮีโร่ ผมอยากจะเป็นตำรวจที่เก่งแบบพ่อ แต่ว่าวันนี้ ผมรู้แล้ว ว่าผมคงมองพ่อแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว ผมผิดหวังในตัวพ่อจริงๆ พ่อใส่ร้ายพ่อของหมวดไอเหรอครับ
ฉันทำไปทุกอย่างเพื่อจะปกป้องลูกน้อง และชื่อเสียงของตำรวจ
แม่นัดผมมาดึกขนาดนี้มีเรื่องสำคัญมากใช่ไหมสารวัตร เอ้า เฮ้ย สารวัตรเป็นไรเนี่ย
เปล่าครับ
นี่ผมไม่รู้ว่าสารวัตรเป็นอะไรนะ แต่ถ้าสารวัตรอยากจะร้องไห้ ก็ร้องออกมาได้เลยนะ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย